Accessory ที่สามารถซื้อเพิ่มเติมได้ของ Flet Tumbler
Tumbler 24 ออน 1. แท่งทำความเย็นแบบระบบปิดที่ยึดกับแก้วด้วยแม่เหล็ก โดยลูกค้าบางคนของเราซื้อเพิ่ม 2-3 แท่ง แช่ทิ้งไว้ในตู้เย็น แล้วสลับใช้เพื่อให้มีเครื่องดื่มเย็นนาน ไม่เสียรสชาติตลอดเวลา 2. เคสพลาสติกใสสำหรับใส่แท่งทำความเย็น ตู้เย็นของบางบ้านอาจมีการแช่อาหารสด หรือของที่ทำให้เกิดกลิ่นในช่องฟรีซ การใช้เคสใส่แท่งก่อนนำไปแช่ในช่องฟรีซช่วยป้องกันกลิ่นหรือสิ่งสกปรกที่จะติดมากับตัวแท่งทำความเย็นในตอนที่จะใช้งาน และช่วยไม่ให้รู้สึกเย็นมือเวลาใช้งานอีกด้วย 3. ฝาสไลด์ปิดแบบยกดื่มแจ็ค 1. แท่งทำความเย็นมีทั้งขนาด 20 และ 32 ออนซ์ตามขนาดของแก้วเก็บความเย็นที่ลูกค้าใช้งาน โดยในโมเดลของแจ็คเราจะขายแท่งทำความเย็นพร้อมกับเคสพลาสติก 2. แท่ง Infuse แท่ง Infuse คือแท่งสแตนเลสเจาะรูขนาด 500 ไมครอน เพื่อให้ลูกค้าสามารถเติมผัก ผลไม้ ใบชา หรือสมุนไพรต่างๆสำหรับการทำ Infused Water ลงไปในตัวแท่ง จากนั้นปิดฝาซิลิโคนนำแท่งใส่แก้ว และเติมน้ำแช่เย็นได้เลยครับ นอกจากนี้เรายังมีถุง nylon bag ขนาด 25 ไมครอน ให้ลูกค้า 1 ถุงที่มาพร้อมกับตัวแท่ง Infuse เพื่อใช้สำหรับกาแฟหรือใบชาที่มีความละเอียดเป็นผงมากกว่า เช่นการทำ cold brew ซึ่งแท่ง Infuse เราก็จะขายพร้อมกับเคสพลาสติกเช่นเดียวกันครับ แต่จะมีแค่เฉพาะขนาด 20 ออนซ์เท่านั้น 3. Nylon bag ขนาด 25 ไมครอนจำนวน 2 ชิ้น สินค้าตัวนี้สามารถซื้อเพิ่มได้ในกรณีที่ลูกค้าอยากได้ nylon bag ไปสำรองหรือว่ามีการสลับใช้ หรือในกรณีที่ nylon bag ที่แถมไปสูญหาย หรือว่าหมดสภาพการใช้งาน 4. เคสพลาสติก สามารถซื้อแยกได้ตามขนาดแก้วเก็บความเย็นที่ลูกค้าใช้งานทั้ง 20 และ 32 ออนซ์ 5. ฝาซิลิโคนพร้อมหูหิ้ว หลอดและที่ล้างหลอด โดยเราจะจัดเป็นเซตรวมทั้งหมด 3 ชิ้นนี้ด้วยกันให้กับลูกค้า ฝาซิลิโคนของแจ็ค 20 ออนซ์และ 32 ออนซ์มีขนาดเท่ากัน แต่หลอดและที่ล้างหลอดจะมีขนาดไม่เท่ากัน โดยลูกค้าต้องระบุขนาดของแก้วก่อนที่จะซื้อเพื่อให้ได้ขนาดที่ถูกต้อง 6. Lidmate เป็นฝาที่ใช้กับโมเดลแจ็คเพื่อทำให้แจ็คกลายเป็น can cooler หรือ bottle holder เพื่อช่วยในการเก็บความเย็นของเครื่องดื่มในกระป๋องหรือขวดได้ยาวนานสูงสุด 6 ชั่วโมงสำหรับคนรีบที่ต้องการอรรถรสของการดื่มจากขวดหรือกระป๋องโดยตรง เปิดปุ๊บกินได้เลย ไม่ต้องมาเทใส่แก้ว ล็อกแน่น เย็นนาน ใช้ง่ายเพียงแค่กดกระป๋องหรือขวดลงไป พกพาสะดวกและล้างทำความสะอาดได้ง่าย หรือจะเข้าเครื่องล้างจานก็ได้ วัสดุเป็น food grade มีความปลอดภัย Lidmate ใช้ได้กับแจ็คทั้ง 2 ขนาด 20 และ 32 ออนซ์ สำหรับ 20 ออนซ์ใช้ได้กับกระป๋องปกติ กระป๋องยาว slim can ขวดเบียร์ขนาดเล็กสำหรับ 32 ออนซ์ขวดเบียร์ ขวดไวน์ขนาดทั่วไป